สวยงามครับสวยงามวิจิตรศิลป์เลยแหละ โอเคครับลูกชาย
โอคิว
เครื่องฉายภาพยนตร์นะครับลูกเห็นไหมเขาจะมี product นะ
ไปเลยบูมบูม
ไอ้ไอ้น้องไอ้น้อง
โนโน
ไอ้น้องเป็นไงสบายดีไหม
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่กับช่องคิวแอนคุณแฟมิลี่โชว์คิวนะวันนี้เราอยู่กับช่องคิวแอนคุณแฟมิลี่โชว์ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านลุงพันธ์นะครับ
หรือสวนลุงพันคาเฟ่นะครับลูก
เป็นทางผ่านทางกลับอยุธยานะครับหลังจากที่เราไปแคมปิ้งกันมา
ทีนี้คุณพ่อจะบอกให้นะครับลูกนะมีกาแฟสด มีข้าวแกงปักใต้ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นส้มตำไก่ทอดหาดใหญ่แล้วก็
แถม แถมยังมีขนมไทยกับร้านกาแฟด้วยนะคะเพื่อนๆ
สวยมากเลยที่นี่ครับลูกนะเป็นเป็นเขาเรียกว่า adventure ที่นะเชิงอนุรักษ์แล้วก็มีอย่างเช่นนะเอาเหล็กมา modify เป็นร้านจักรยาน นะครับนี่โดยเฉพาะตรงนี้
ใช้สังกะสีมาเป็นกำแพง
ใช่ครับ
กับคาเฟ่นะครับ
เดี๋ยวคุณพ่อจะพาน้องคุณอ่ะนะครับน้องคุณครับ เดี๋ยวพ่อจะพาไปดูอะไรลูกร้านค้ากับอะไร ร้านขายกาแฟต่างๆนะครับเพราะมันมีมุมสวยๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ค่ะเพื่อนๆ
โอเคงั้นเราไปกันเลยนะครับลูก
ไปแล้วครับเลย
ไปกันเลย จ๊ะเอ๋ อันนี้คือบริเวณรอบๆนะครับ นี่ก็คือที่สีข้าวสารนะครับลูก ในยุคโบราณก่อนนะฮะมีที่สีข้าวสารนะครับ อ่าน้องคุณลองหมุนดูสิ
ให้สังกะสีทำด้วย พี่ขอลองหมุนบ้างพี่ขอลองหมุน เฮ้ยมันต้องหมุนแรงๆนี่ดูพี่นี่
อ่า คนหนึ่งหมุนแล้วมาดูข้างหน้าฮะวิธีนี่เขาจะทำให้ข้าวนะครับก็คือ
ค่ะ
เราเอาข้าวใส่ตรงนี้นะครับคิวข้าวสารเนี่ยเห็นไหมลูก ข้าวสารเวลาหมุนมันปั่นใช่ไหมลูกก็คือข้าวอ่ะนะก็จะลงมาตรงนี้เป็นข้าวสารนะครับ เห็นไหม
อ๋อมันเพื่อนๆครับ ที่นี่มีจานโบราณด้วยนะครับ
โอ้ใช่ใช่ครับลูก นี่นะสวนลุงพันคาเฟ่สวยงามมากเลยนะครับลูก มีอะไรบ้างเอ่ยมีโคกโบราณ ใช่ไหมครับลูกมี กุ๊ก
แล้วก็
เคอรี่พลัสแล้วก็มีเพชรตัดเพชรยุคสมัยก่อนโปสเตอร์การแสดงหนังฮะลูกเห็นไหมภาพยนตร์สมัยก่อนน่ะมาตรฐานสู่โลก ค่อนข้างจะอะไรสุดยอดด้วยประการทั้งปวงแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อะไรครับลูก
มอเตอร์ไซค์สมัยก่อน
แล้วก็มีจนถึงกระบุงนะเห็นไหมลูก
มอเตอร์ไซค์เบนซ์
มีจนถึงกระบุงสมัยก่อนเห็นไหม
อันที่เห็นในหนังบ่อยมากเลยครับ
ใช่ใช
ในหนังส่มัยก่อน คุณติดใจใหญ่อยากหมุนเลยนะครับ แล้วหมุนต่อ มันไม่ไปแล้วมันพังแล้ว ไม่พอดู
นี่ก็คือเป็นที่ใส่น้ำหรือใส่โปงลางไว้นะครับลูกเวลาที่ไปไร่ไปนาเห็นไหมลูก
ใช่นะครับ ความเป็นจริงสามารถใส่ไข่ไข่เขียวได้นะครับ
ครับอ๋อแล้วแล้วเราก็มาเจอกองอะไรอีกลูก
กองฟาง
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 อืม
ดูได้แต่มือห้ามแตะครับลูก แล้วก็เจออะไรตะเกียงอะไรนี่ไงเมื่อที่เราไปกางเต็นท์มาเห็นไหมลูก นี่
อ๋อ
ตะเกียงยุคโบราณเห็นไหมแล้วก็มีกอไผ่ด้วยเห็นไหม
ถ่ายหน้าปก
ทุกคนครับ
ถ่ายหน้าปกนะ
นี่เห็นไหมไม่มีทรายด้วยลูก นี่มีทรายดักปลาเห็นไหมแล้วก็มีทะเบียนยุคโบราณเห็นไหมลูก
ว้าว หนองบัวลำพู
เป็นการดีไซน์ที่สวยสวยงามไหมครับลูก
เป็นของสมัยก่อน อันนี้สมัยก่อนอะไรหรอ
อันนี้คือเป็นรถ
หรู
เฟอร์รารี่ยุค สองร้อย สองพันสองร้อยห้าสิบเห็นไหมลูก
ว้าว
สวยงามไหมแล้วก็มีอะไรนี่นี่มี Shell ด้วยเห็นไหมลูก นี่
นะครับคิว
นี่มี Shell service station นี่เห็นไหม
ว้าว
สวยไหมครับลูกสวยไหม
สวยครับอ๋อ
อ่าแล้วคิวพี่คิวอ่าน นี่คิว ดูอะไรกระบุงอะไรครับลูก
งูยักษ์
อืม แบกเงินแบกทองเห็นไหม
แดงเงินแดงทอง ว้าว เหมือนมีคำว่า
Route หกหก ใช่ไหมภาษาอังกฤษอ่านว่า Route หกหกใช่ไหมครับลูก
และก็สีเหลือง
สีเหลืองก็คือใช้สำหรับทำ
ป้ายขนส่งนะคะเพื่อนๆได้นี่ครับ
ขนส่งทำมาหากินนะครับ อันนั้นก็คือเป็นป้ายของลุงพันคาเฟ่ไงครับลูก
อ๋อ
เป็นป้ายแกะสลัก
และและสีเขียวป้ายเก็บสลัก
สีเขียวก็คือบรรทุกไม่เกินห้าท่านนะใช้สลับ
เจอสีดำสี
สีดำก็คือไม่เกินเจ็ดคน
เหมือนแกรถแบบของเราเลยนะครับ
พี่คิวนี่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะสถานีอะไรครับลูก สถานีลมโกกใช่ไหม
ใช่นะครับ
ข้างบนสามารถไปนั่งชมอะไรลูก ทุ่งนาแห่งเขียวขจีได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทุกครับก่อน อันนี้คืออะไรลูก คุณลุงเขาทำอะไรเอ่ย คุณลุงทำจักรยานสวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับ คุณลุงชื่อ ลุงตุ้มอะครับเป็นลูกของลุงพันธุ์เจ้าของที่นี่เองแหละครับ
ครับ อืมครับยินดีที่รู้จักสวัสดีครับ เป็นยูทูบเบอร์น้อยกำลังมาทำ YouTube
อ๋อได้ครับได้ครับ
งั้นขอบคุณครับยินดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ นี่คุณลุงตุ้มนะลูกจำไว้นะครับลูกนี่ก็คือเป็นลูกของคุณลุงพันธ์นะเห็นไหมเขาทำร้านสวยมากเลยเห็นไหมแต่แรกลุงพันธ์คาเฟ่เห็นไหมลูก
เพื่อนๆครับถ้าใครอยากมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ ที่สวนลุงพันคาเฟ่
อืม โอเคเก่งมากข้างบนเป็นอะไรชิงช้าอะไรครับลูก มีกังหันยักษ์นะครับโอ้โหท้องทุ่งตรงนี้สวยงามมากเลยครับ อันนี้อะไรเป็นดาวอังคารภารกิจอะไรครับลูก
อันนี้คือเครื่องดูดาวนะเพื่อนๆครับ
เครื่องฉายหนังใช่เหรอลูก
อันนี้เป็น เพื่อนๆครับมานี่ก่อนครับ นี่คือประตูโบราณนะครับ นี่แล้วก็มีไข่
ประตูเข้าบ้านใช่ไหมครับลูก
ห้าม
สมัยก่อนเนี่ยนะฮะยุคโบราณอ่ะที่บ้านใดเขาก็มี
ห้ามเข้า
โอ่งใส่น้ำนะฮะ
เพื่อนๆครับ
ไว้ให้เพื่อนบ้านหรือคนเดินทางมาได้ดื่มนะครับบ้านนั้นก็จะร่มเย็นอยู่เย็นเป็นสุขใช่ไหมครับลูก
ครับ
เพราะคนเดินทางมันเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
อ้าวได้น้ำเย็นๆสักแก้วหนึ่งก็
คุณย่าอย่าเล่น
ใช่ไหมครับลูก
เพื่อนๆครับตรงนี้มีน้ำพุด้วยนะครับ
อืมครับ
ค่อยๆพ่นออกมาแล้วก็มีปลา มีปลาหางนกยุงด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ เขาอันนี้จะเป็นเครื่องฉายหนังยุคโบราณนะคะทำมาจากเหล็ก เหล็กแท้ด้วย
หรือเครื่องฉายภาพยนตร์นะครับลูกเห็นไหมเขาจะมี product นะ
ก็
Science Tech Roll Sound วันที่ Product นะ Writer
เครื่องนี้
Command เห็นไหมลูกอันนี้คือเอาไว้สำหรับการฉายภาพยนตร์
เครื่องนี้ไม่ เป็นเครื่องแบบ เป็นจักรกลแบบทำมาจากเหล็กที่ไม่สามารถฉายได้จริง
ใช่ครับ เพื่อนๆครับเห็นไหมอาณาบริเวณรอบนะครับสวยงามมากเลย
จะมีร่มด้วย
นะครับ
พักนะครับ
กังหันลมนะครับลูก
กังหันลมด้วย
เป็นกังหันลมแล้วก็จะเป็นเหมาะสำหรับใช้การถ่ายรูป อันนี้เขาบอกว่าอะไรอย่ามัวอะไรลูก
อย่ามัวแต่
ขอน
อย่ามัวแต่ค้อน
ก็คือแสดงว่า ให้รีบทำแล้วทำเลยนะลูกไม่ต้องค้อนกันไม่ต้องอะไรใช่ไหมครับลูกจนถึงศาลาอะไร
ศาลาพักท้องถิ่น
อันนี้คือศาลาสำหรับประถมห้านะครับลูก เห็นไหมนี่คือประถมห้านี่นี่
อันนี้คือปืนใหญ่นะคะ ไปเลยบุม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 
อันนี้คือปืนใหญ่นะครับ
แต่ใครแบบนั้น
แถมยังมีอะไรลุงพันคาเฟ่นะเป็นเป็นโรงอะไรครับลูก โรงแสดงหนังตะลุง หนังตะลุงเป็น วัฒนธรรมหรือเป็นการแสดงของภาคใต้นะครับลูกอันนี้เขาเรียกอะไรเท่งใช่ไหม
เอ้ยเช่นไทยนะครับ
อ้าวพี่คิวลองภาคกับน้องคุณมา
ว้าวสวัสดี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 
อ่ามาทางนี้สิลูก หันหน้ามาทางกล้องสิ
แล้วคนแล้วคนเอาไปไปเจ้ายักษ์
เอาลองภาค ไอ้ไอ้ไอ้น้องไอ้น้อง
ไอ้น้องไอ้น้อง
ไอ้น้องเป็นไงสบายดีไหม
สบายดีสบายดี
ตตามพี่ไม้น้อง
อืมเต็ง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 
ตามพี่ไม้น้อง
เต็ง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 
ตามพี่ไม้น้อง
แกเป็นใครล่ะนี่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 
ฉันเป็นท่านนายไง
รอนี้
ใช่ฉันไปแล้วนะบ๊ายบาย
นี่นี่บายบายนี่นี่
ดูแลฉันจีดูดูแลฉันจี
ดีนะครับก็คือได้ทำให้ เห็นว่าที่เนี่ยนะครับมีวัฒนธรรมหลากหลายในที่ที่เดียวที่สามารถมาได้นะครับมีตั้งแต่ภาคกลางภาคตะวันออกภาค
สบายดีป่ะเด
เหนือ นะครับ
มีใครสบายอ่ะ
จนถึงภาคใต้นะครับ น้องคุณชอบไหมครับลูก
ฉันเป็นชอบครับ
อันนี้ก็คือเขาแสดงนะฮะถ้ามันมีไฟไฟตอนคืนมันก็จะสวยงามนะครับ
ชอบมี
ไปคิวอยู่
ทำไมปั่นได้ เพื่อนๆครับมีจักรยานล้อเดียวด้วยนะครับ
มาผมขอลองปั้นนะ
ไม่ได้
ทำไม
ล้มนะ
อันนี้คือถังแก๊สนะครับแล้วก็นี่คือเป็นทีวีอะไรเรียกว่านานนมใช่ไหมลูก
แล้วก็มี
สงขลาสงขลาราวปีพศสองสี่เจ็ดแปดถึงสองสี่แปดศูนย์นะฮะ สมัยก่อนทีวียังเป็นขาวดำเลยนะฮะ นี่ครับ นาฬิกายุคโบราณนะครับ
จะจับปูนปูน
นี่มาดูเด็กๆนะ ฮะ
อาร์ เอ็ม ปืน
โอ้โห
อาร์เอ็ม
อันนี้คือยุคโบราณก็คือจะทำ ปืนโบราณจากไม้ไผ่นะฮะ นะครับ
ปืนรถไฟเคลื่อนที่ด้วยโอ้ยโนไม่ว่าเพราะเหล็ก จะใช้ฟืนในการนี้ ในการเดินทางนะครับแล้วก็มีรางรถไฟด้วย หัวแตกทีนี้มีวิทยุยักษ์ด้วย
ที่นี่ก็คือเป็นสถานีลุงพันธ์นะครับลูกนะเหมาะสำหรับการของการ บางกอกการพยมนะครับโดยท่านฉลองภักดีวิจิตรในโลกนี้ทองแท้นั้นมีน้อยนักนะพระราชนิพนธ์รหกนะครับ แล้วก็จะมีอะไรครับลูกนี่เขาเรียกว่าทรานซิสเตอร์หรือเครื่องเสียงเครื่องเล่นสมัยยุคโบราณนะครับ เห็นไหมน้องคุณเนี่ย เห็นไหมลูก ยี่ห้อโคเนียนนะครับ น่าจะ ไม่ต่ำกว่าแปดสิบกว่าปีผ่านมานะฮะ นี่ครับต่างๆจนถึง โอ้โหซันโยนะฮะตอนนี้ก็คือนี่ซันโยนะครับ วิทยุซันโยนะฮะยุคสมัยก่อนยังเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Radio Cassette Recorder Auto Stop นะครับ
นี่คืออะไร นี่ นี่คืออะไรนี่
อันนั้นก็คือป้ายที่เขาทำไฟไงครับลูก
อ๋อ
เห็นไหมฮะตัวนี้ก็คือทำจากอะไรนี่นี่ หวาย
อ๋อ
มันถึงเหนียวถึงมั่นคงใช่ไหมครับลูกถึงแข็งแรง
ต้นหวาย
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคุณพ่อจะพาเด็กๆไปดู ที่สวนลุงพันธ์คาเฟ่นะฮะเขามีอะไรขายกันบ้างนะครับ โอ้โหน้องคุณนี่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  มีน้องทุเรียนด้วย พี่คิวครับ
ขอนั่งด้วยนะทุกอย่าง
แลกวาก็คือภาษาเหนือนะครับ
นั่งก่อนนะ
เป็นแคร่ไหมลูกเป็นกระบัง ทีนี้ก็คืออาหารร้านนี้นะคือตำนานแซ่บเว้ย
อ๋อ
นะฮะ
คือ ก็คือ
นี่ครับน้องคุณ นั่งกับน้องทุเรียนนะครับ
เขาเขาไม่ขาย
มีเฉาก๊วยฮ่องกงไม่ได้ขายนะครับ พี่คิวต่อไปเป็นร้านอะไร เออร้านก๋วยเตี๋ยวหมูลุงพันนะครับนะมีโทรศัพท์แล้วก็มีปิ่นโตยักษ์ด้วย นะครับ แล้วก็ข้าวแกงลุงพันนะครับมีอาหารตามสั่งนะครับแล้วก็มีขนมจีนด้วยนะครับ จนถึงส้มโอ เนาะ
โอ้
ครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นอะไรครับลูกโอ้โหมีอ่างล้างมือแบบ คลาสสิกมากเลยเป็นแบบไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็จนถึงอะไรครับลูก
ไก่
อ่าไก่นะครับแล้วก็มีลิงข้างบนเป็นอะไรครับลูก
เป็นน้ำค่ะ
อ๋อเป็นคอฟฟี่ร้านชานะครับ
ใช่แล้วคาเฟ่คาเฟ่
คลาสสิกมากเลย อืม
เพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะไปดู ตู้
ดูส้มโอลูกลิง
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ยอมเรา
ให้ช่องพวกเราด้วยนะครับ
ติ๊ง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 
เต็นท์ของเราก็จะเสร็จแล้วใช่ไหมคะอันนี้
ใช่นะครับ เต็นท์ของเราใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ